พี่ออกขวานิดนึง
ได้ครับ
ขวาขวาขวา
วิ่งจนรองเท้ามันขาดแล้วครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่า
อ๋อ
ลองวิ่งเท้าเปล่าดูครับ
ดิ้น
ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นที่ความคิดนะพี่หนุ่ม
อ๋อ
ถ้าเราคิด ดี คิด ที่มีพลังบวก
เออ
คิดที่ ทำให้ตัวเองมี power มีการโฟกัส คุณก็จะดึงพระเจ้าในตัวคุณออกมาได้ทุกคน
โอ้
ผมไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งผมเจอว่าเขาบอกว่า ชีวิตเราไม่ใช่การแข่งขันกับผู้อื่นนะครับ ผมก็เลยไม่อยากแข่งขันกับใครผมแต่ผมอยากวิ่งกับเพื่อนๆสนุกสนุกไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
สดชื่นครับทุกคน